โยโย่สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ใน Roblox Studio เหมือนเคยนะฮะ ซึ่งวันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับผม Boy like Geme Dev เหมือนเคยนะฮะซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาทำการเรียนรู้นะฮะ Event Touched นั่นเองนะฮะ Event Touched คืออะไรนะฮะ Event Touched ก็คือนะฮะ เมื่อ Object ถูกสัมผัสนั่นเองก็คือถ้าเกิดว่าเรามี Object Object หนึ่งนะฮะ เมื่อมันโดนสัมผัสหรือว่าโดนอะไรสักอย่างสัมผัสนะฮะมันก็จะแสดง Event หรือว่าเหตุการณ์ตัวนี้ออกมานั่นเองนะฮะก็คือมันจะเกิด Event Touched ขึ้นมานั่นแหละนะโอเค ซึ่งนะครับเจ้าตัว Touched ตัวเนี้ยนะฮะ มันมีวิธีการใช้งานยังไง ก็ไปดูกันเลยนะฮะอันดับแรกนะให้ทุกคนนะฮะทำการนะครับ มาที่ตรงนี้นะฮะมาที่แถบเครื่องมือด้านบนนี้เลยนะฮะ แล้วก็มองหานะครับเจ้าตัว path ตัวนี้นั่นเองนะฮะหลังจากได้ path มาแล้วก็ให้ทุกคนนะฮะทำการ ปรับขนาดหน่อยแล้วกันนะครับผมจะปรับขนาดเป็นประมาณนี้นะครับ ฟึบ หลังจากได้ขนาดประมาณนี้ก็ให้เปลี่ยนสีหน่อยนะครับเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ แล้วผมขอ anchor เอาไว้นะครับ anchor ก็คือนะฮะ มันคือการล็อก position นั่นเองก็คือแม้จะมีอะไรมากระทบมันก็จะไม่เคลื่อนไหวนั่นเองนะฮะถ้าเราปักไอ้สมอตัวนี้เอาไว้ ถ้าเราสังเกตนะครับใน property นะครับมันจะมีนะครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะ มันจะมีคำว่า anchorless นะครับ anchorless ตัวนี้นะครับแล้วก็ มันจะมีตัวติ๊กถูกหรือว่าเอาออกตัวนี้นะครับซึ่งถ้าติ๊กถูกสังเกตนะครับตรงเนี้ยมันก็จะติ๊กเข้ามานะ แล้วถ้าเกิดว่าเราติ๊กออกนะครับแบบเอาติ๊กถูกออกมันก็จะหายไปนะก็คือตรงเนี้ยมันก็คือค่า true และค่า false นะฮะค่าเป็นจริงและค่าเป็นเท็จนั่นแหละ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงนะครับมันก็จะล็อก position ไว้ไม่ให้ขยับนั่นเองนะฮะโอเค ซึ่งตรงนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับโค้ดเรามากหรอกนะฮะ <laughs> ไม่เกี่ยวเลยแหละแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำนะฮะก็คือให้ทุกคนมาสังเกตตรงนี้นะฮะ ตรง workspace นะฮะเนี่ยมันจะมีตัว path นะครับที่อยู่ข้างในนะก็คือเจ้าตัวกล่องแดงเนี่ยมันชื่อว่า path นั่นเองนะทุกคนสามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะครับตรงเนี้ย rename นะฮะแล้วก็เปลี่ยนชื่อได้ตามต้องการแต่ว่าผมไม่เปลี่ยนนะครับผมจะให้มันเป็น path เหมือนเดิมเลยซึ่ง ก็เอาไว้ประมาณนี้นะฮะโอเค หลังจากนั้นนะฮะทุกคน ให้ทุกคนมองหานะครับตัว starter player นั่นเองนะฮะแล้วก็ starter character script นั่นเองแล้วก็ทำการสร้าง script ใหม่ขึ้นมานะฮะถ้าเกิดว่าใครยังไม่สร้าง script ก็ สร้างตัว local script ตัวนี้มานะฮะผมทำการสร้างไว้แล้วผมก็จะเข้าไปเลยนะฮะ โอเค หลังจากเข้ามานะฮะทุกคนก็จะเห็นโค้ดนี้เลย ซึ่งผมทำการเขียนไว้แล้วนะฮะ ซึ่งในส่วนนี้นะฮะคืออะไรนะครับตัวแรกนะฮะก็คือ object นะฮะ object ที่เท่ากับนะครับ workspace path นั่นเองนะฮะ ซึ่งเจ้า object ตัวนี้มันคือตัวแปรที่ผมสร้างขึ้นมาโดยจะใช้ชื่ออะไรก็ได้นั่นเองนะฮะ ผมใช้ชื่อว่า obj ที่ย่อมาจากคำว่า object นั่นเองนะฮะก็คือผมทำการเก็บนะครับ เจ้า path นะครับที่อยู่ใน workspace ตรงนี้นะฮะก็คือเจ้าตัวนี้แหละนะฮะ สังเกตว่ามันมี workspace แล้วก็มี path นะครับก็ตรงนี้เลย workspace แล้วก็มี path นะฮะ ก็ผมก็เข้าถึงตำแหน่งมันนั่นเอง แล้วก็ทำการเก็บเจ้าตัว path เนี่ยนะ เข้าไปเป็นตัว obj นั่นเองนะฮะ ซึ่งหลังจากที่เราเก็บ path เข้าไปเป็น obj แล้วนะฮะ แล้วผมก็เอานะฮะตัว obj ตัวเนี้ยนะฮะหรือคือ object ของเรานะฮะ มาทำการนะฮะ dot touched นั่นเอง สังเกตว่าเนี่ย dot touched นะฮะ ก็คือตรงเนี้ยคือการเช็คการสัมผัสนั่นเองนะฮะ touched ก็คือเหตุการณ์การถูกสัมผัสนั่นเอง ผมก็ความหมายของบรรทัดนี้ก็คือนะฮะ ถ้าเกิดว่านะครับ object นะครับโดนสัมผัสนะฮะ ก็จะทำเข้าจะทำการนะครับ ส่งค่าเข้ามาทำงานภายในตัวนี้นะฮะ ก็คือตัว statement ข้างในบรรทัดที่ ห้า นี้นะฮะ โอเค ก็จริงๆ ไอตัวตัว object ตัวเนี้ยนะฮะ ควรเรียกมันว่าคือ path ตัวนี้นะฮะ ตัวแดงๆ ตัวนี้ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย ก็คือถ้าตัวนี้โดนสัมผัสนะฮะ มันก็จะแสดงตัว touched ออกมานั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองกด play ดูนะครับ First นะฮะ ทีนี้เราผมลองเดินไปสัมผัสนะฮะ อ่า สังเกตนะครับทุกคน ตัว touched มันก็จะแสดงออกมารัวๆเลย เห็นปะเพราะว่ามันจะเช็คนะครับว่าเรากำลังสัมผัสอยู่นั่นเอง เห็นปะนี่นะฮะ สัมผัส สัมผัสมันก็จะแสดงออกมาเรื่อยๆเลย โอเคนะฮะ นี่ก็คือ touched นะฮะ และ touched นะครับ มันยังมีตัวอีกตัวหนึ่งนะฮะ ที่เป็นความสามารถของตัว touch นั่นเองนะฮะ มันก็จะมีการส่งค่านะฮะ ตัว hit นั่นเองนะ มาได้ด้วยนั่นเอง ก็คือมันจะเป็นการเช็คนะครับว่าอันเนี้ยคืออะไรที่สัมผัสนั่นเองนะฮะ ก็ลองพิมพ์ออกมาดูนะฮะ มันก็จะแสดงนะฮะตัวนะครับ สิ่งที่สัมผัสนะสังเกตได้ว่ามันแสดงตัว left low lower arm นะฮะ upper torso อะไรพวกนี้นะฮะ right ก็คือพวกชิ้นส่วนร่างกายของเรานั่นเอง ถ้าทุกคนลองมาดูที่ workspace นะฮะ มันก็จะมีตัวโมเดลที่เป็นอ่า character ของเราใช่ไหมครับ ทีนี้มันก็จะมีพวกชิ้นส่วนเห็นปะ lower torso นะฮะ แล้วก็ upper torso นะฮะ ก็คือเนี่ยนะครับ สังเกตตัวนี้ upper torso นะฮะ มันก็คือตัวนี้นั่นแหละนะฮะ ก็คือชิ้นส่วนตรงกลางลำตัวที่อยู่ด้านบนของเรานั่นเองนะฮะ นอกจากเนี้ยมันก็ยังจะเช็คหมดนะฮะ จะเป็นตัว humanoid ก็ด้วยเหมือนกันนะฮะ มันก็เช็คนะฮะ ถ้าเลื่อนหาดีๆก็จะเจอ humanoid นะฮะ มันน่าจะอยู่ที่แถวแถวเดี๋ยวผมเลื่อนหาสักครู่นะฮะ เอ่อ มันค่อนข้างหายากนะฮะ แต่ว่าก็มันน่าจะต้องเจอเออ จริงๆมันมี humanoid ด้วยนะฮะ แต่ว่าโอเคไม่เป็นไร จริงๆมันเอามาทำ hitbox ก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่ค่อยนิยมทำวิธีนี้เท่าไหร่ ที่เอาผ่านมาเช็ค hitbox อะไรพวกนี้นะฮะ ผมนิยมทำเป็นพวก get in bone box มากกว่านะฮะ โอเค ซึ่งมันก็จะประมาณนี้นะฮะ ไอ้เจ้าตัว hitbox ไม่ใช่ hitbox นะ <laughs> มันคือตัว touched นะฮะ เออ โอเค object touched ตัวนี้นะครับ มันก็ใช้งานแบบนี้นะฮะ หรือลองแบบนี้นะฮะ ลองเอา เอช เอ็ม หน่อยนะฮะ แล้วก็เอา เอช เอ็ม ตัวนี้ลองมาปริ้นดูมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ โอเค ฟึบแล้วลองไป touch อ่ะ มันกด new ออกมาเลยนะ เพราะว่าไม่มีอะไรนั่นเองเพราะว่าค่าที่ส่งมานะฮะ มันคือค่า hit นะฮะค่าที่ สอง น่าจะไม่มีค่าอะไร นั่นเองนะโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ Event Touch นั่นเองก็คือเช็คการแตะการสัมผัสนั่นเองนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย